เมื่อก่อนเนี่ยอุบัติเหตุมันถี่มากเพราะว่ามันเป็นถนนสวนเลนส่วนใหญ่จะเป็นคนเมาจากชุมชนออกมาอยู่สู่ถนนใหญ่คือมีการบาดเจ็บมีการเสียชีวิต
มันเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันเป็นสี่แยกเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูงแล้วก็มาชนเกิดเสียชีวิตเราทำยังไงให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราหรือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าลดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุด
สี่แยกนี้ก็เป็นสี่แยกที่เชื่อมทุกหมู่บ้านจะต้องผ่านสี่แยกนี้ไปเกิดอุบัติเหตุบ่อย ก็เลยเอาจุดนี้เป็นจุดหลักที่ตั้งด่านชุมชนค่ะ จุดแรกนะคะ ก็จะเป็นจุดตรวจจุดคัดกรองว่า รถที่สัญจรไปมาผ่านด่านชุมชนผิดกฎระเบียบของหมู่บ้านหรือไม่ ในกรณีคนเมามีพฤติกรรมเสี่ยงต่อที่จะเกิดอุบัติเหตุ ส่งต่อไปยังศูนย์สางเมา ศูนย์สางเมาก็จะทำการทดสอบอะค่ะด้วยวิธีตามขั้นตอนของศูนย์สางเมา แล้วก็จะให้นั่งพักให้เดินไม้กระดานอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ ดื่มล้างจืดหรือว่าผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ ก็คือจนให้แน่ใจว่าเขาหายเมาแล้ว เราถึงจะปล่อยตัวกลับบ้านได้ แต่ถ้าไม่หายเมาจริงๆ เราก็จะส่งตัวกลับบ้านหรือโทรให้ญาติมารับกลับบ้านไปค่ะ
สำรวจจุดเสี่ยงแล้วมันไม่มีป้ายหรือสัญลักษณ์เราไม่มีเงินทำพูดง่ายๆมันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะแต่ว่าในส่วนตรงนี้ที่เป็นป้ายเตือนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเรานำวัสดุที่เหลือใช้ยางรถยนต์เนี่ยก็เห็นที่อื่นเฮ้ยไอ้ร้านป่ายางเขาก็ทาสีแล้วมันก็เห็นชัดดี เราก็เลยมามาลองทำดูหาสติ๊กเกอร์ซ้อนแสงไปแปะเข้าไปก็ระยะไปนานก็ลอกเราก็เปลี่ยนเป็นสังกะสีก็พัฒนามาเรื่อย ทำให้ลดอุบัติเหตุในการเลยโค้งเลยทางแยกสังเกตจุดทางแยกได้ง่ายขึ้นส่วนเรื่องกังหันเนี่ยก็มาคิดกันกับเด็กๆมันให้ทำอะไรดีที่มันแบบใช้ เห็นวัสดุเหลือใช้ ไอ้พวกเนี้ย เป็นวัสดุที่อยู่ในชุมชนที่หมดประโยชน์แล้วอะยางรถยนต์เก่ากังหันก็เช่นกันก็ขวดวัสดุเหลือใช้ไอ้ที่ปักก็ไม้ ต้นทุนน้อยยางรถยนต์ที่เราไปวางเคยช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งน้องอ่ะเลี้ยวรถตัดหน้ากันบริเวณสี่แยกเสร็จแล้วเลี้ยวไปชนยางพอดีถ้าไม่มียางรถยนต์ตัวเขาต้องกระแทกเข้ากับเสาสี่เหลี่ยมไฟฟ้าถึงขั้นกระดูกหักหรือเสียชีวิตแต่ที่พีคกว่านั้นคือมีคนมาจากนอกพื้นที่ฉันไม่เคยมาแต่รู้เลยว่าตรงนี้มันจะเป็นทางแยกเวลาคนนอกพื้นที่เข้ามาน่ะมันสัญจรได้ง่ายขึ้น
ตัวอำเภอเองก็จะมีโรงงานแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าการจราจรเนี่ยมันมีรถที่หลากหลายเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างสูงมากครับจุดกลับรถที่ไม่ได้มาตรฐานเขาสร้างตามความสะดวกของชาวบ้านมันมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุคือชาวบ้านก็ไม่เห็นด้วย เอาข้อมูลเจ็บตายเนี่ยไปลองคืนข้อมูลดูว่าจุดกลับรถที่มันไม่ได้มาตรฐานมันมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยก็ยินยอมให้ทางภาครัฐเรารื้อจุดกลับรถที่ไม่ได้มาตรฐานรวมถึงจุดอื่นๆเช่นจุดสี่แยกวัดใจ
ยอดผู้บาดเจ็บลดลง การทำงานของพยาบาลเองเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเองก็ภาระงานก็อาจจะลดลง ซึ่งเราก็นำข้อมูลตรงนี้มาปรับปรุงและพัฒนาแนวทางเรื่อยๆครับ
เราก็จะพบว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเกิดในวัยรุ่นค่ะ แล้วก็วัยผู้สูงอายุจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชุมชนมุสลิมอะค่ะ การเสร็จภารกิจทางด้านศาสนาค่ะ ในช่วงตอนหัวค่ำก็จะเดินกลับบ้าน ผู้สูงอายุก็คิดในเรื่องของปลอกแขนปลอดภัยค่ะ ก็ปรากฏว่าพอมาติดตามเนี่ยก็ได้ได้ใช้จริง แล้วก็สามารถช่วยเตือนค่ะ ผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระวังคนเดินถนนค่ะ ได้ระดับหนึ่งค่ะ
อุบัติเหตุในแม่เสลียงส่วนมากจะมอไซค์ชนกัน เครื่องหมายจราจร บางคนก็ไม่เข้าใจ ทางนี้เขาห้ามผ่าน แต่เขาสวนทางก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยในเขตเทศบาลแม่เสลียงค่ะ
เราได้มีกำหนดจุดไว้หลายจุด โดยการมีสัญลักษณ์ในเชิงของวัฒนธรรมประเพณีออกบ่าก็คือไม้ไผ่ขัดแตะหรือราชวัตรพร้อมกับโคม สิบหก เหรียญเป็นเชิงสัญลักษณ์ไว้ว่าจุดเสี่ยงที่สุดก็จะเป็นโคมสีแดง ถ้าเป็นจุดเสี่ยงระดับปานกลางก็จะเป็นสีเหลือง นอกจากนี้แล้วเราก็จะได้เสริมอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องหมายจราจรเสริมเข้าไปด้วยครับ
อุบัติเหตุลดลงค่ะ ลดลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงสถิตินี่ค่อนข้างเยอะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีฐานข้อมูลในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ ก็คือสิ่งที่ชุมชนได้ร่วมกันคิดแล้วเนี่ยมันเกิดผลในทางปฏิบัติอย่างอย่างแท้จริงครับ